อ่ะสวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ เป็นยังไงล่ะเข้าหน้าร้อนกันแล้วโอ้โหอากาศร้อนครับไม่ได้ร้อนธรรมดานะครับ ร้อนชิบหาย <laughs> อากาศประเทศไทย ผมว่าปัจจุบันนี้นะ เมื่อก่อนนะเรา ไออย่างร้อนอ่ะเมื่อก่อนเรามี3ฤดูใช่ไหมจะมีร้อนมีฝนมีหนาวใช่ไหมปัจจุบันนี้ต้องเพิ่มนะ ร้อน ร้อนชิบหาย แล้วก็ฝนแล้วก็หนาว คือมันต้องเพิ่มเป็น4ฤดูแล้วตอนนี้ร้อนมากวันนี้ไปธุระ เรื่องเอกสารรถยนต์เลยแล้วขับไปหูนี่ถ้ารถไม่มีแอร์ตายเลยนะครับอ่ะ นี่ ผมได้ของมา3ชิ้นจริงๆผมได้มา4ชิ้นอีกชิ้นนึงอ่ะคือมีพี่ท่านหนึ่งเขา แบ่งไปแล้วก็คือเป็นพิมพ์ฐานสูง A อยู่ในเลี่ยมเก่าในเลี่ยมเก่าเลยคือเนี่ยอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้ นี่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยเป็นเลี่ยมพลาสติกเก่าแบบนี้นะแล้วผมก็แบ่งกันไปเป็นพิมพ์ A นะ ก็แบ่งไปแล้ว ก็สวยผมได้มาสวยสวยทุกองค์นะครับนี่ จะดูองค์ไหนก็ดีล่ะจริงๆอ่ะเนี่ยแปะยิ้มองค์เนี้ยบอกเลยว่าสวยถ้าไม่สวยนี่ แชมป์องค์เป็นแชมป์มากๆแล้วก็ผมได้พิมพ์พิเศษมา เป็นพิมพ์พิเศษจะดูไหนก่อนดีขออนุญาตดูนี้ก่อนแล้วกัน นี่ผมได้มาเลี่ยมเดิมเลี่ยมโบราณเลี่ยมเดิมเนี่ยเลี่ยมเดิมๆมาเลยเลี่ยม แล้วเป็นพระที่ส่องเนื้อเข้าไปนี่คือแบบ จบสวยเป็นพิมพ์ฐานสูง A เลี่ยมเดิมแต่เก่าตัดเป็นตลับสั่งตัดกลับแบบตัดแบบโบราณไม่ได้เลี่ยมพลาสติกนะครับด้านในจะมีฝาหน้ากับฝาหลังและตรงนี้เป็นเงินทีแรกผมก็ดูว่าเป็นเงินหรือเป็นแปะตังวะ เงินครับเป็นเงินครับตัดโบราณเลยนี่ผมล้างออกบ้างนะ ว่ามันดำ เนี่ย เป็นพิมพ์นิยมฐานสูง A ครับสวยมากด้วยแล้วก็เป็นผิวล้างเก่าแล้วก็ แบบ เนื้อหาเขาดีอ่ะคือเนื้อหาเขาดูแบบ เป็นพระที่ไม่ต้องหยิบกล้องอ่ะคือมันแท้เลยมันแท้แบบ มันแท้แท้แท้จริงๆอ่ะ นะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระที่ได้ตั้งแต่เดิมเลยอ่ะเพราะว่าเนี่ยตลับใบเนี้ยเนี่ยเลี่ยมแบบเนี้ยเชื่อเหอะไม่ได้เป็นการทำปัจจุบันนี้นะเขาทำตลับกันนะเขาทำไอเนี้ยเลี่ยมแบบเนี้ยมันจะบางๆนึกภาพออกไหม เนี่ย เต็มที่ก็ประมาณเนี้ยบางๆแล้วก็พับหลังนึกออกไหมเนี่ย มันจะไม่เนี่ยแต่เนี่ยเลี่ยมแบบโบราณน่ะนึกออกไหมครับ เขาก็จะสั่งตัดเนี่ยแล้วสวยเห็นไหมเนี่ยดูดิตัดแบบเข้ารูป นี่แล้วมีติ่งอย่างนี้เห็นปะ นี่แล้วด้านหลังเห็นไหมเขาจะมีพลาสติกแค่แผ่นหน้า แล้วก็แผ่นหลังนะครับตรงกลางนี้ไม่มีนะตรงกลางนี้ไม่มี เนี่ยตรงกลางเนี่ยเขาจะใช้ขี้ผึ้งเทียนนะครับเนี่ยเขาจะกันไว้กันน้ำเข้ากันอะไรอย่างนั้นอ่ะนึกออกไหมทีแรกผมว่าจะแกะแต่ไปมาไม่แกะดีกว่าไว้พอผมแบบอุ้ยคลาสสิกมองดูเหมือนใหญ่แต่ไม่ใหญ่นะครับเนี่ยโคตรน่าแขวนเลย นะ เดี๋ยวผมจะแอบส่องเนื้อหาให้คุณดูเนี่ยไม่ค่อยได้เจอเนี่ยอย่างเงี้ยสมัยก่อนอ่ะคนก็ใช้จริงๆคนที่เขามีสตังค์อ่ะ ผมเคยเจอแบบที่เลี่ยมนาค เลี่ยมคล้ายๆแบบเนี้ยแต่เขาเลี่ยมนาคแต่ไม่ใช่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำแต่องค์นั้นนี่สึกแต่องค์นั้นไม่ได้ซื้อเสียดายไม่ได้ซื้อเลี่ยมนาค เลี่ยมแบบเนี้ยคล้ายๆแบบนี้เลยแต่องค์เนี้ยได้ซื้อเลี่ยมเก่า แล้วดูง่ายดูง่าย เนี่ย เขาบอกเขาเล่าให้ฟังนะเขาเล่าให้ฟังมาหลายคนแล้วว่าแต่ก่อนอ่ะพระเนี่ยมันไม่ได้หลักพันนะครับตอนออกจากวัดอ่ะมัน องค์ 5-6 หมื่นนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ ที่แรกผมก็ยังมานั่งสงสัยอ่ะเคยตั้งคำถามไหมว่าเอ๊ะพระ ตอนนั้นแม่งออกจากวัดมาองค์ 50,000 60,000 อ่ะแล้วมาปัจจุบันนี้นะ มือใหญ่ๆหน่อยก็เขาก็ขายกันองค์ละ10,000 กว่าบาทใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมเองอ่ะผมก็ขายอยู่ประมาณแบ่งอ่ะแบ่งอยู่ผมได้มาแพงผมก็แบ่งแพงอ่ะผมได้มาถูกผมก็แบ่งตามสัดส่วนของผมอ่ะนึกออกไหมเต็มที่ของผมก็อยู่ประมาณพันกลางนี่คือแพงที่สุดของผมละไม่เคยแบบไม่เคยแพงอ่ะยิ่งพี่คนไหนมาแบ่งบ่อยๆก็ยิ่งถูกลงถูกลงไปเรื่อยอ่ะจริงๆคืออาศัยได้ผ่านมืออาศัยได้มาได้เรียนรู้อ่ะได้เรียนรู้ได้เรียนรู้นะครับแต่ที่แน่ๆ เขาได้ไปอ่ะเขาสบายใจเขาได้พระผมไปอ่ะสบายใจแน่ๆนะครับนี่ พิมพ์คงจะดูอะไรไม่ได้แต่ว่าผมคงจะ ขออนุญาตส่องเนื้อเข้าไปนี่เนื้อแห้งเนี่ยเดี๋ยวคุณดูไว้ นี่พิมพ์เป็นพิมพ์ A นะครับ พิมพ์ A นี่หูเหอติดมองเข้าไปเห็นไหมเนี่ย หูเหอเนี่ย นี่ เห็นปะนี่เขาล้างเก่านะเนี่ยแล้วเนื้อทองบวบแล้วแห้งเนี่ยหลวงพ่อเงินก็แบบเนี้ยหลวงพ่อเงินบางคลานก็แบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ย สวย ยังมีขี้ดงขี้ดินติดอยู่เห็นไหมเนี่ยสไตล์พระแต่ผมว่าเขาน่าจะล้างมาบ้างแหละน่าจะล้างมาบ้าง เห็นปะที่ผมบอกแล้วว่าพระเนี่ยเวลาเขาแตกกู่เขามีหลายเนื้อหลากแบบนึกออกไหมไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องมีสนิมหนาๆทุกองค์ แต่พระเนี่ยพระกู่วัดขวางผมบอกว่าร้อยทั้งร้อยเขาลงรักมาลงรักลงชาติด้วยบางองค์อ่ะแล้วก็ไม่ได้กู่นี้กู่เดียวนะกู่เขาพระใต้เมื่อก่อนผมก็เห็นว่ากู่เขาพระใต้ไม่น่าจะลงรักเว้ยแต่พอดูไปดูมาศึกษาไปศึกษามาเจอองค์ที่สมบูรณ์เลยมากๆมานั่งดูเอ้ยลงรักว่ะ ลงรักจริงๆเพราะฉะนั้นน่ะ หลวงพ่อเงินน่ะ ลงรักผมว่าฟันธงเลยนะจะลงรัก นี่เห็นไหม องค์นี้พร้อมใช้เลยนะครับใครอยากได้ก็แบ่งไปเลยไม่อยากกำไว้นานครับเพราะว่า ช่วงนี้ <laughs> ตึงๆ <laughs> นี่แล้วเลี่ยมเก่าเนี่ยเฉพาะใบเนี่ยไปจ้างเขาทำเนี่ยผมว่าน้ำหนักนี่ผมว่า มีน้ำหนักเนี่ยเฉพาะน้ำหนักของเงินเนี่ยผมว่า หนานะหนาเตอะเลยอะหนามากอะเนี่ยแล้วงานเขาดูดิ เห็นปะ นี่ มาโอเคให้ดูอีก2องค์เนี่ยองค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่เจ๋งอ่ะผมบอกว่าเจ๋งผมว่าน่าจะเป็นองค์ที่คลาสสิกมากคือพร้อมใช้นะครับและน้ำหนักไม่ได้มากอะไรนะเนี่ยแล้ว คือเขาไม่ได้ใหญ่นะนึกออกไหมถ้าเทียบกับตลับเงินทั่วไปอ่ะคือ นี่แล้วเขาตัดเข้ารูปเห็นไหมนี่เห็นปะอันนี้ยังใหญ่กว่านะ <laughs> เห็นปะคือถ้ามองเพียวๆแล้วดูอาจจะดูเหมือนนี่ใหญ่แต่ไม่ใหญ่ครับเนี่ย เห็นปะ แล้วเป็นงานสั่งทำแล้วเป็นงานโบราณเนี่ยเป็นงานแบบโบราณเนี่ยเฉพาะอันเนี้ยผมว่า มากกว่า20ปีอะเนี่ยผมสันนิษฐานนะเนี่ยงานแบบเนี้ยเนี่ยแล้วสั่งทำเนี่ย นะ เนี่ย แล้วคลาสสิกมากเลยแล้วพลาสติกหน้าเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหมเขาจะไม่มีไส้แกนกลางก็จะเป็นพลาสติกด้านหน้า1แผ่นใช่ป่ะแล้วก็ด้านหลังอีก1แผ่นปกติเราจะไปเจองานเก๊อะเขาจะใช้เป็นไอ้พวกแปะตั้งหรือไม่ก็ทองเหลืองเคยเห็นป่ะแล้วเขาจะหุ้มทำเหมือนพวกพระเนื้อชินที่ก็แบบเป็นพระเก๊อะ แต่ก่อนเขาก็ทำแบบเนี้ยด้านหลังก็เป็นใบโพธิ์มั่งเป็นสามเหลี่ยมมั่งเป็นอะไรมั่งเห็นป่ะที่เขาทำกันอะแต่มันไม่ใช่อันนี้มันเป็นเงินเนี่ยเป็นเงินนี่เป็นงานทำตรงยุคผมว่าเนี้ยเลี่ยมมาไม่ต่ำกว่า20ปีอะผมมั่นใจหรืออาจจะน่าอาจจะเลี่ยมมาตั้งแต่ตอนได้พระเลยด้วยซ้ำเนี่ย นึกออกไหม เนี่ยเหมือนกับว่าเลี่ยมแล้วเก็บอะเลี่ยมแล้วเก็บอะไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะด้วยขนาดอาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ทราบจริงนะครับแต่เรื่องของความคลาสสิกมาเต็ม ดูดิ เห็นปะขนาด ไม่ได้ใหญ่นะผมบอกไว้ก่อนเนี่ย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวทีแรกผมเห็นผมก็คิดว่าเนี่ยเพราะสมัยเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้หมดใช่ป่ะแล้วก็ไอ้ที่ผมบอกอะถ้าเป็นเลี่ยมพับหลังอะเขาก็จะเลี่ยมกันน้ำอันเนี้ยเก่า เก่าเก่าเก่ามากเก่าจริง อ่ะ ตอนนี้ เอาองค์ไหนดีล่ะ องค์นี้ดีกว่านี่องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษเป็นพิมพ์พิเศษ พระที่แตกออกมาเนี่ย จากคำบอกเล่าหลายๆอย่างมีหลายๆพิมพ์ที่ไม่ได้มีการพูดถึงนะครับอย่างพิมพ์นิยมกู่วัดขวางผมเคยเอามาได้ขายไปได้องค์หนึ่งตัวเองก็ไม่มีเก็บนะ แล้วก็ยังมีพิมพ์อื่นๆอีกนะหน้ายักษ์เอ่ย แล้วก็จะมีแบ่งมีพิมพ์อื่นๆที่ไม่ได้มีการบอกเล่าเพราะฉะนั้นการที่ได้มาตอนนี้ คือมันต้องได้จากแหล่งจากคนที่เขาอย่างเงี้ยผมจะเคยคุยอะผมได้พระจากคุณป้าเจ้าหนึ่งอะบ่อยๆนะแกก็เอามาขายบางทีองค์สององค์ ผมก็เอ๊ะทำไมแกไม่ขนมาทีเดียววะงงบางทีเอามาแบ่งเงี้ยเอาเงินไปทำบุญอะไรเงี้ยก็ซื้อแกมาซื้อแพงด้วยบอกให้ซื้อแพงด้วย ซื้อแกแพงด้วยแล้วก็มาแบ่งเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้แบ่งแพงไปนะเพราะว่าบางทีไอ้ที่ผมแบ่งอ่ะผมก็จะมีเรทของผมเหมือนกันแต่ทุกวันนี้อันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงนะทุกวันนี้ผมซื้อพระอ่ะ ราคามันไม่เหมือนเมื่อสัก2 ปีก่อนนะเมื่อ2 ปีก่อนผมยังซื้อแบบหลักร้อยผมก็ยังมีซื้อได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ซื้อเข้าหลักพัน ซื้อได้พันแบบพันนิดหน่อยๆนี่ดีใจมากเลยนะตอนนี้แล้วอีกอย่างนะพระแบบเนี้ยสภาพแบบเนี้ยมันไม่มีให้ซื้อนะปัจจุบันเนี้ยมันจะเป็นแบบ พระล้างๆเหลืองๆแบบพระแบบหล่อไม่สวยไม่เต็มไปแล้วนะไอ้ที่แบบสวยๆปึกๆแบบอย่างเงี้ยที่ผมหาเนี่ย ทุกวันนี้ผมถึงบ่นว่าผมหาของยากเพราะว่าผมพยายามจะซื้อของสวยๆเท่านั้นไอ้ที่ไม่สวยเนี่ยก็คือให้มันมีวนอยู่ในนั้น วนอยู่ในระบบอ่ะให้มันมีการพูดถึงใช่ป่ะแต่เราไปเก็บสวยๆขึ้นมาให้หมด ทุกวันนี้คนที่ส่งให้ผมก็มันก็ไม่ค่อยมีสวยอ่ะบางทีมาแบบ โหสึกๆมาเลยเทไม่ติดอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยอยากได้จริงๆ ไม่รู้เขาโกรธผมหรือเปล่านะคนที่ส่งพระให้ผมอ่ะ <laughs> นี่ อันนี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับเป็นพิมพ์พิเศษครับแตกมาด้วยกันแล้วองค์เนี้ยเดี๋ยวผมขยายเนื้อเข้าไปสุดองค์นี้มีทั้งรักทั้งชาติเลยลงทั้งรักทั้งชาติเลย แล้วเต็ม นี่คือแปะยิ้มแปะยิ้มแบบปกติสวยองค์นี้ก็รักชาติเต็มองค์เลย นี่องค์นี้ลงรักองค์นี้ลงรักแต่องค์นี้ลงทั้งรักทั้งชาติองค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษนี่ถ้าเทียบขนาดแล้วเห็นไหมขนาดเท่ากันแต่เป็นพิมพ์พิเศษบอกไว้นี่หายากเขาบอกว่านานๆเจอทีเขาบอกว่านานๆเจอที เนี่ย มาดูกัน องค์นี้เนื้อปึกเลยเดี๋ยวผมส่องเข้าไปให้ดูนะ เนี่ยน่าเก็บอันนี้น่าเก็บสวย สวยแล้วก็ไม่เจอเขาบอกว่าจะเจอนานๆจะเจอทีอ่ะแล้วเนื้อนี่แบบ เห็นไหมองค์นี้ลงรักลงชาตินะครับไอ้ที่แดงๆเนี่ยก็คือชาตินะครับเนี่ยชาตินะ ลงทั้งรักทั้งชาติเลยเนี่ยเห็นป่ะผิวด้านนอกเนี่ยที่เป็นเปลือกนี่คือรัก รัก องค์นี้สมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์นะแล้วก็นานๆเจอทีเพราะว่าใช้คำนั้นนานๆเจอที เนี่ย ไม่ได้เป็นพิมพ์ที่ผิดเพี้ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงเพราะฉะนั้นนักสะสมวัดขวาง นี่แหละนี่คือพิมพ์ที่สำคัญมากเนี่ยอันนี้คือลักนะครับลักน่าจะลงหลายชั้นผมสังเกตอันนี้คือผิวพระนะ เหลืองๆนี่คือผิวด้านในของพระนะ นี่ดูเนื้อ เขาเป็นทองบวบนึกถึงทองบวบไหม เนี่ยดูอย่างองค์นี้ก็ได้เนี่ยเนื้อด้านในเขาเนี่ยเนื้อในเขาเป็นทองบวบแบบนี้ แห้งๆ เห็นปะแห้งๆแบบนี้ นึกออกไหม เนี่ยเป็นทองบวบตอนนี้พอทองบวบเนี่ยมันเริ่มแบบโดนอากาศโดนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีผิวที่ขึ้นมาคุมนึกภาพออกไหม มันก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นไปเรื่อยๆก็คือเป็นลักษณะของการย่อยสลายของสนิมนั่นแหละ นึกออกไหม ส่วนตรงเนี้ยเนี่ยพวกดำๆพวกเนี้ยนี่คือลักนะครับลักแล้วผมรู้สึกว่าน่าจะลงหลายชั้นเห็นไหม ดูดิมีทั้งเปลือกเนี่ยนี่หนึ่งชั้นนี่อีกหนึ่งชั้น นี่เป็นลักผสมชาตินะครับเนี่ยเราจะเห็นในพระสมเด็จเนี่ย เห็นปะเราจะเห็นในพระสมเด็จ นี่คือเนื้อในผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะชุบจุ่มอ่ะหนึ่งเที่ยวก็คือชั้นนี้แล้วก็มาชั้นนี้อีกหนึ่งชั้น เพราะนั้นพระองค์เนี้ยเคลือบมาทั้งหมด2ชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยอาจจะเป็นชาติก็ได้เนี่ยชาติแดงๆเนี่ย เห็นปะแล้วดูดิชาติเก่าอ่ะเป็นลักผสมชาติเก่าจริง ดูเนื้อดิ ปึก เก่ามากองค์เนี้ยเก่าแบบเก่าเก่าเห็นแล้วดูดิเห็นปะ เห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อในเขาก็เป็นสนิม เห็นปะเนี่ยเนื้อใน ส่วนตรงเนี้ย เป็นลักที่ยังสมบูรณ์อยู่เนี่ย เห็นไหม ถ้าเห็นตัวจริงคุณจะเข้าใจแล้วว่ามันเก่าเก่าปึกเลยเก่าโห เก่าแบบเก่าเก่าอ่ะ เนี่ยเนื้อในไหมเนี่ยแล้วเขาก็จะมีสนิมของเขา เห็นปะเนื้อใน นี่ถ้าเราไปขัดไปถูหรือว่าเราไปล้างผิวพวกนี้ออกอ่ะก็จะเป็นเหมือนองค์ที่เลี่ยม นึกออกไหมครับแต่อย่างเงี้ยไม่ควรไปล้างเนี่ยสนิมสามสีเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเคมาต่อ ขอโทษด้วยครับพอดีมีพัสดุมา ถึงไหนแล้วล่ะเนี่ยถึงลักถึงอะไรเนาะก็ดูกันไปเนี่ยตรงเนี้ยลักสามสีเอ้ยเนื้อไอ้ที่ว่าเป็นสามสีอะครับที่บนผิวเห็นไหมก็จะมีสีเขียวปะปนอยู่เนี่ย แล้วสีเขียวเนี่ยผมบอกให้นะสนิมสีเขียวเนี่ยก่อนที่มันจะมาเป็นสีเขียวอะมันจะต้องมีลักษณะเป็นเหมือนฝุ่นแป้งขึ้นมาก่อนนะผมพูดหลายครั้งแล้วแทบจะทุกคลิปเลยที่มีลักษณะสีเขียว พอมันมีลักษณะเป็นฝุ่นแป้งสีขาวขึ้นมาเนี่ย ถ้าเรายังปล่อยไว้เนี่ยปั๊บมันก็จะเริ่มก่อตัวมีความชื้นบวกเข้าไปมันก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นสีเขียวถ้ากรณีที่มันเป็นแรกๆเราสามารถล้างชำระล้างอะไรมันออกได้ง่ายๆนะไม่ได้ยากนะสีเขียวแต่ถ้าปล่อยไว้จนเป็นลักษณะนี้แล้วเนี่ยไม่ง่ายแล้วนะครับไม่ง่ายแล้ว เนี่ย นึกออกไหม มันก็จะมีสีเขียวเนี่ยตามจุดต่างๆเนี่ยเราจะไปกำกับไม่ได้หรอกเราจะเอาสีแบบเอาพลาสติกไปนั่งหยดเพื่อที่จะปลอมอ่ะมันไม่เหมือนไอ้พวกนั้นน่ะมันจะเป็นเหมือนพลาสติกปื้นๆอ่ะเวลาเขาทำพวกสำริดอ่ะสำริดโบราณเห็นปะ มันจะทำได้สองกระบวนการคือมันจะเป็นลักษณะเอาเคมีอ่ะเคมีทาเนี่ยแล้วก็เอาไฟร้อนๆลนผมเคยเห็นอยู่อันนั้นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอันนั้นส่วนใหญ่จะใช้กับพวกพระพุทธรูป ที่ทำให้เป็นเหมือนสำริดอ่ะสำริดที่มันเก่าแล้วมันจะมีสนิมเขียวเนี่ยฝังเนื้ออันนั้นกระบวนการหนึ่งใช้เคมีทาไปแล้วก็เอาไฟเป่าไปมันจะเกิดแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นลักษณะ ผมไม่แน่ใจว่าใช้เคมีหรือว่าใช้เป็นลักษณะของพลาสติกนะครับเนี่ยเอามาหยอดเอามาทามาป้ายอันนั้นอีกกระบวนการหนึ่งมันไม่เหมือน พระที่เขาจะขึ้นเองเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะธรรมชาติแบบนี้เราเข้าใจได้เราเข้าใจได้ทุกคนคนไม่เป็นพระก็ดูได้เข้าใจได้เพราะว่าความเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราอะสัญชาตญาณเราสามารถที่จะดูและเข้าใจได้ นึกออกไหม การที่ว่าพระหล่อโบราณไปฝังดินไปฝังอะไรอย่างเงี้ยคือลักษณะการเกิดสนิมของแต่ละที่แต่ละจุดมันไม่เหมือนกันนะพระที่อยู่ในเจดีย์อย่างหนึ่งพระที่กู่แตกออกมาแล้วมันมีดินผสมมันก็อย่างหนึ่งนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมานั่งพูดนั่งมั่ว นึกออกไหมครับคนที่เขาศึกษาคนที่เขาเห็นที่เขารู้ว่าเขาอธิบายได้ว่าอะไรมันเกิดอะไรไม่ใช่ว่าอยู่ดีเอา ไอ้ปากเนี่ยไอ้คำพูดจากน้ำลายเนี่ยออกมาเนี่ยจริงเท็จประการใดก็ไม่รู้เลยนึกออกไหมฟังเขามาแล้วก็มาเล่าต่อว่าเอ้ยมันเป็นแบบนี้อ่ะพระแบบนี้ นึกออกไหม เหตุหนึ่งอ่ะผมก็ไปทราบเหตุมาเหมือนกันว่าทำไมกู่วัดขวางเนี่ยทำไมถึงเขาถึงไม่เล่นกันส่วนกลางในบางที่นะแต่คนในพื้นที่แถวๆนั้นเขาเล่นกันหมดเขารู้กันดีด้วย นึกออกไหม เหตุคืออย่างนี้ ตอนวัดขวางอะแตกอะที่เขาออกให้บูชาที่ผมบอกว่าเรื่องราคาเนี่ยมันไม่ใช่แค่หลักร้อยหลักพันมันออกบูชากันองค์เป็นหมื่นหลายหมื่น แล้วคุณลองคิดดูดิ พระออกบูชากันองค์ละหลายหมื่นอ่ะ50,000 60,000อ่ะเอาผมถามจริงๆแล้วนักทำพระเลียนแบบอ่ะจะไม่ทำออกมาขายเหรอครับ นึกออกไหม จะไม่ทำออกมาขายได้ยังไงล่ะครับ ก็ทำสิครับ ช่วงไหนที่เขาออกมาเนี่ย 5-6 หมื่นแล้วพระเขาแตกมาเขาก็ใช่ไหมล่ะ ก็ไปถอดสิไปทำเนี่ยไปทำเข้ามาเนี่ยทำเสร็จปุ๊บก็มาขายเนี่ยขายแพงไม่ต้องขาย 5-6 หมื่นอ่ะขายเล่นกับความโลภของมนุษย์อ่ะนึกออกปะไปเอาที่วัดองค์ 50,000มาเช่าเงี้ย 5,000 3,000มันก็เป็นแบบนั้นไงครับ ตอนนี้ไอ้คนที่ได้ไปอ่ะมันก็ได้ตัวเก๊ไปอ่ะเขาก็ไม่เคยเห็นตัวจริงไง ตอนนี้พอมันดูกันอะไรไปมันก็เที่ยวได้พูดไปว่าวัดขวางเก๊มั่งยัดกุมั่งก็คือเขาไม่ได้เห็นตัวจริงเขาไม่ได้เห็นพระที่มันเก่าจริงๆว่ามันเป็นแบบไหนครับมันก็เลยเป็นเหตุ มันเป็นแบบนี้ทุกกุ นึกออกไหมแม้แต่ปัจจุบัน ไอ้ที่ว่ามันยัดมันก็มีก็ต้องดูเจตนาด้วยบางครั้งวัดเขาบางทีเขาต้องการจริงๆผมก็ฟังนะบางทีไอ้การที่ว่ามาหลอกลวงอะไรเงี้ยบางครั้งมันก็เป็นบาปนะผมก็ว่ามันเป็นบาปนะแต่บางครั้งเราไปเห็นเราไปรู้ว่าเราก็ อย่าไปคิดมากว่าหาจะทำบุญละอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ ปากก็อย่าเที่ยวได้ไปพูดไปว่าไปกล่าวว่าเราบางทีเจตนาเขานึกออกไหมครับ ไม่ใช่ว่าจะไปเป็นสนับสนุนนะแต่ความคิดผมเป็นแบบนั้นจริงๆนะคือแบบ อย่าไปคิดอะไรมากเลยว่ะพระออกให้บูชาองค์ ร้อยครึ่งร้อยไอ้ห่าเราไปทำ กินเหล้ากินยาระยำตำบอลอะไรกว่านั้นมากกว่านั้นเยอะจริงป่ะแล้วก็ทำบุญไปวะไอ้นี่ที่พูดที่ฟังนะส่วนตัวผมนะ แต่อย่างเงี้ย วัดขวางอ่ะเขาแตกออกมาเนี่ยมันมีตัวจริงมันเก่าจริงเราเข้าใจได้นึกออกไหมยังมายุคปัจจุบันเนี้ย ไอการแพร่หลายเนี่ยผมก็ทำคลิป ช่องอื่นๆเขาก็ทำคลิป แล้วจริงๆเนื้อหามันไม่ได้ต่างกันเลยสำหรับการดูพระเก่าอ่ะเชื่อผมเถอะนึกออกไหมอันนี้เราดูเป็นเราเข้าใจได้เนี่ยมันก็สามารถแยกออกเลยละว่าพระ ไอ้ที่วัดขวางตัวจริงไอ้ที่เป็นวัดขวางไม่ใช่ตัวจริงอ่ะมันเป็นแบบไหนนึกออกไหม จะมานั่งทำเสียเวลาทำไมวะผมถามจริงอ่ะไอ้งานเก๊วัดขวางที่เขาทำมามันไม่เหมือนแล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแต่งานเก๊เก่าๆนึกออกปะไอ้งานเก๊ใหม่ๆมันก็ไม่ทำหรอก ไอ้ที่เป็นลักษณะวัดขวางเนี่ยเท่าที่ผมทราบงานเก๊เขาทำมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วที่ว่าพระแตกกุออกมาไม่กี่มาน้อยอ่ะ ผมก็รู้อยู่รู้ด้วยว่าจังหวัดไหนทำอะไรยังไงผมก็เรียนรู้ได้ฟังได้เรียนรู้ได้ฟังมาเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ได้มาแต่เราสามารถแยกแยะได้ แล้วก็มีคำถามหนึ่งว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเขาออกบูชากันองค์แบบ 50,000 60,000 แล้วทำไมมาแบ่งราคานี้ล่ะเอ้าก็ต้องเข้าใจเนาะไอตอนนั้นน่ะ คุณลองนึกดิมันกี่ generation มาแล้วล่ะปี 2527 ผมมาเกิดแล้วแต่ผมยังเป็นเด็กอยู่มากเลย นึกออกไหม อ่ะแล้วด้วยอดีตเดินมาเด็กปี 2527 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยปาไปเท่าไหร่แล้วล่ะคุณลองคิดดูนะ อ่ะปาไปเท่าไหร่วะผมเกิด ประมาณ40เกือบ50ปีแล้วมั้งใช่ไหมล่ะ แล้วคนที่เขาครอบครองอ่ะบางคนเขาก็อาจจะอยู่แต่ก็น่าจะอายุเยอะแล้วล่ะใช่ไหมล่ะ ผมก็มีนะผมก็เคยเจอที่ผมบอกว่าคุณป้าที่ผมเจออันนั้นเขาก็ทันเปิดกุนะอ่ะ แกก็เอามาขายแกก็ทันเปิดกุนะสามีแกก็เอามาทำเปิดกุแต่ทำไมเวลาแกมาแบ่งผมแกก็มาแบ่งผมแค่หลักพันเองอะ ใช่ไหมก็เหตุผลเพราะว่านี่แหละครับ คือไปแบ่งเขาองค์ 5-6 หมื่นมันไม่มีใครซื้อครับมันก็ต้องมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วเวลาคนเดือดร้อนจนมุมหรือว่าต้องการใช้เงินจริงๆอะนะเขาไม่ได้นึกถึงต้นทุนที่ซื้อหรอกครับมัน4-50 ปีมาละเอาออกมาขายง่ายๆเนี่ยได้เงินไวๆเนี่ยทักหาผมเนี่ยไม่ต้องลีลาอะไรด้วย ส่งของมาปั๊บใช่ป่ะป้าแกส่งของมาผมก็ยังไม่โอนนะบางทีแกส่งพิมพ์อะไรมาผมยังไม่รู้เลย มาถึงบ้านมานั่งลุ้นมานั่งแกะดูอ่ะเอ้าโอเคโทรไปแล้วก็โอนตังให้เขา เนี่ยประมาณนั้นมันเป็นประมาณนั้นจริงๆแต่ผมก็ไม่เคยตั้งคำถามนะเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดแกติดต่อมาผมจะตั้งคำถามเหมือนกันว่าตอนนั้นที่แกเอามาแบบราคามันแพงกว่านี้แกบอกว่าแกไปทำบุญมาจากวัดไปกับสามีแกนะอันนี้สำหรับคุณป้าคนนั้นนะ เดี๋ยวไว้ผมจะถามแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น นั่นแหละแต่เท่าที่ผมทราบอะเขาเอาก็ที่มีทั้งวัดขวางแล้วก็มีทั้งวัดท้ายน้ำนะอันนี้เท่าที่ผมทราบนะแล้วผมได้จากของป้ามาเนี่ยแทบทุกองค์จะมีโค้ดที่ก้นหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะถามถ้าแกจะมีของมาขายผมอีกนะ <laughs> อันนี้มาดูก้น นี่ถอยหน่อยก้นนี่ก้นเห็นไหมนี่ตรงนี้เป็นโพรงอากาศนี่ โพรงอากาศอันนี้มันเกิดจากเทียนไอ้ที่เข้าเทียนเนี่ยที่ผมบอกว่าเวลาเอาเบ้าประกบอะนะนี่นะประกบเสร็จนะเนี่ยอันนี้ตูดเขาเปิดตูดเขาเปิดหมด เพราะว่าเขาไม่ต้องการทำให้มันโค้งเห็นไหมเนี่ยเพราะมันไม่ได้เป็นลักษณะโค้งเห็นปะเป็นลักษณะปากถ้วย นี่แล้วตูดเนี่ยเขาเปิดหมดแต่เนี้ยเขาก็เทน้ำเทียนพอเทน้ำเทียนเนี่ยด้วยลักษณะแล้วอ่ะการเทน้ำเทียนคุณลองคิดให้ดีดูดีๆนะไอ้พระที่ก้นมันนูนๆเนี่ยนะ มันทำยังไงอ่ะก้นมันถึงได้เป็นนูนๆนะลองคิดดูนะแต่โดยปกติแล้วเท่าที่ผมเห็นอ่ะพอเขาหยอดน้ำเทียนอ่ะพอเทียนมันเซ็ตตัวมันจะบุ๋มลง นึกออกไหม สังเกตไหมอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเทเนี่ยมันบุ๋มลงเนี่ยเขาปาดเสร็จปุ๊บพอเซ็ตตัวแล้วบุ๋มลงแต่ไอ้กรณีบางองค์อ่ะที่ปากอ่ะมันเถิบมาคือเขาต้องการให้มันโค้งเนี่ยเวลามันเทเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่มันแตกต่างเนี่ยมันจะมีรอยแบบเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเทอย่างเงี้ยเราเข้าใจได้อันนี้ก็คือเป็นรอยอาจจะเป็นรอยแปะเทียนหรืออาจจะเป็นรอยที่แบบพอเทเซ็ตตัวแล้วไม่เต็มเทเพิ่มลงไป นึกออกไหมลองหลับตาแล้วคิดตามผมเนี่ย เห็นปะ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเป็นรอยแปะเทียนแต่ก้นเนี่ยเวลามันเซ็ตตัวมันจะยุบยุบลงไปหน่อยโดยปกตินะบางทีเราเจอบางองค์มันจะเป็นโพงๆเลยก็มี แป๊บนึง หาไม่มีเว้ย บางครั้งอ่ะไอ้ที่เราเรียนรู้มาที่ว่าก้นมันเป็นเดือดเดือดอ่ะต้องดูนะบางครั้งอ่ะมันใช่หรือเปล่าหาหลายๆองค์มาเทียบดูก่อนอย่าเที่ยวได้มาพูดว่า ไอ้นู่นไอ้นี่ดูดีๆพอปัจจุบันเนี้ยพอผมได้มาเรียนรู้กุหลายๆอันแล้วผมเห็นน่ะบางครั้งอ่ะแบบเฮ้ย มันไม่ใช่ว่ะไม่ใช่แบบที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดเราต้องมาเห็นตัวจริงพอเราเห็นตัวจริงเราเข้าใจไง มันเป็นแบบนั้นจริงๆมันเป็นแบบนั้นครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้เข้าใจได้เลยมันจะเป็นเงี้ยเวลาเทอ่ะมันจะเซตมันจะบุ๋มลงไปคุณลองดูอ่ะเวลาเขาเทตะกั่วคุณลองไปดูดิหรือว่าเวลาเขาหยอด ถ้าไม่ใช่แบบพวกขนมแบบขนมอะไรเงี้ยที่เทแล้วมันจะนูนได้อะไรเงี้ยปกติเวลาเทียนเราลองไปหยดเทียนหรืออะไรต่างๆอ่ะเวลามันเซตตัวมันจะเป็นบุ๋มๆก็มีนึกออกไหมเนี่ยมันเป็นตั้งแต่ตอนเทเทียนละเทหุ่นเทียนละเนี่ยแล้วก็แปะชนวนไว้ที่ก้น เนี่ย นึกออกไหม และที่ว่ามันเดือดเดือดเป็นเม็ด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 อะดูดีๆบางครั้งอะผมไปเห็นกู่เขาพระใต้แล้วก้นอะเป็นเม็ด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 แล้วตอนนี้แต่ละองค์มันเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นอะผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะติดมาตั้งแต่ในพิมพ์ละในบางที่บางวัดนะเพราะฉะนั้นผมจะเอ่ยแต่วัดที่ผมว่านะผมจะไม่ได้เอ่ยบางคาร นึกออกไหมเพราะฉะนั้นอะไอ้พระที่คุณได้มาดูกันให้ดีๆดูกันให้ดีๆศึกษากันให้ดีๆแต่ผมมั่นใจว่าที่ผมเล่นอยู่ปลอดภัยวัดขวางภูเขาว่าใต้ปลอดภัย ปลอดภัยแขวนได้ราคาไม่สูงนะครับเนื้อหาทันหลวงพ่อเงิน นะ ประมาณนั้น นี่เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าสนใจนี่สององค์นี้โคตรเจ๋งเลยนี่เจ๋งมากดูดิ แบบเด็ดเก่าเก่ามาก องค์นี้เดี๋ยวไปทำให้ดูอีกคลิปได้ไหมแต่ว่าองค์นี้ก็สวยเอาดูไปเลยไหม โอ้25 นาทีแล้วองค์นี้ก็สวยองค์นี้สวยมากองค์นี้ลงรักแล้วสวยตำหนิครบแบบสวยมากอ่ะสวยแบบสวยเลยอ่ะหน้าตาแบบสวยแล้วก็ผิวพรรณดีแล้วก็ดำปีเลย นะครับโอเคเอาดูสององค์นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวองค์นี้ขอดูให้ชื่นชมความสวยงามจริงกับผมซื้อมาได้ทั้งหมด4องค์นะสวยทุกองค์แต่อีกองค์นึงอ่ะเป็นพิมพ์นี้เหมือนกันแต่ว่าเขาเลี่ยมพลาสติก นะผมแบ่งให้พี่เขาไปแล้วส่งให้เขาไปแล้วอันเนี้ยมันไม่มีเวลามาถ่ายก็เลยเนี่ยเหลือเท่านี้ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจใครที่ใจร้อนโดยเฉพาะองค์นี้ เนี่ยคลาสสิกเลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณนะครับดูง่ายเข้าใจง่ายสุดๆเลยอ่ะนึกออกไหม คลาสสิก คุณเอาไปไม่อายเพื่อนผมบอกให้ <laughs> ประมาณนั้นถ้าชอบก็ติดต่อมาแล้วกันครับตามนั้นเลย โอเคคลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างกดติดตามกดแจ้งเตือนด้วย กดไลค์ให้ผมบ้างนะครับ โอเคคลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ